สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว แนะคู่มีตำหนิ ท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ เปิดดวงยาวถึงปี 2568 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ ดวงของท่านตั้งแต่บัดนี้ยาวไปจนถึงปี 2568 ค่ะ อันเนื่องมาจากราหูย้ายใหญ่ที่ผ่านมานี้นะคะ ส่งผลต่อท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ในด้านของความสัมพันธ์ แล้วก็ปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องของความสัมพันธ์ก่อนเลยนะคะ หากชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านไหนยังโสดอยู่ ให้มองหาคนต่างถิ่น ต่างชาติ ต่างศาสนา หรือว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ค่ะ จะมีโอกาสสมหวังมากกว่าคนใกล้ตัวนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านไหนที่มีแฟน หรือว่าแต่งงานแล้ว คู่ของท่านจะเกิดอาการดื้อ มั่นใจตัวเองสูง มือเติบในการใช้เงิน ใจกล้าบ้าบิ่นในการลงทุน หรืออาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย บางคู่ต้องห่างเหินกันไปในช่วงระยะหนึ่ง ด้วยจังหวะบางอย่างของชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ต้องย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน ไปเรียนต่อต่างประเทศ ทำให้เจอกันน้อยลง แต่ถ้าพื้นดวงไม่ดี ก็อาจถึงขั้นเลิกรา หรือว่าล้มหายตายจากกันไป ตามบุญตามกรรมของแต่ละคนนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ ขอให้ท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นั้น ระมัดระวังโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ความดันโลหิต หน้ามืด การตกจากที่สูง ถูกแมลงสัตว์กัดต่อย อุบัติเหตุจากน้ำ เช่น ฝนตก น้ำท่วม ลื่นหกล้มข้อเท้าพลิก เท้าเหยียบของมีคม ขับรถไปเจอน้ำมันลื่นๆ อันตรายการใช้สารเสพติด หรือดื่มของมึนเมา เรื่องนี้ก็ต้องขอเตือนทั้งตัวเองและคนรัก เพราะว่ามีโอกาสเกิดเรื่องได้ทั้งคู่เลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงยาวถึงปี 2568 สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ